สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับ มีเรื่องมาอัปเดตเล่าสู่กันฟังเล็กน้อยครับ เกี่ยวกับ Celine นี่แหละ ก็ต้องบอกว่างานที่ผ่านพ้นไปนะฮะ พูดถึงตาลีสของพวกเราครับ พูดถึงหนุ่ม Vbts นะครับ หนุ่มโบกอมนะฮะ ทั้ง สาม คนเนี่ย ก็เรียกได้ว่าเฉิดฉายแบบสุดๆนะฮะ แล้วหลังจากนั้นนะฮะ ต้องบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะฮะ ถูกจองไปหมดแล้วนะครับ อื้อหือ อันนี้แอดมินก็หาข่าวมานะครับ เขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่ปรากฏเนี่ยถูกจองไปจนหมดแล้วนะครับ เรียกได้ว่าขายเกลี้ยงกันเลยนะฮะ เขาบอกว่าทำเงินไปเนี่ยมากกว่า สี่ร้อย ล้านบาทนะฮะ โดยใช้เวลาเพียงแค่ข้ามคืนชั่วข้ามคืนอะไรแบบนี้แหละ ก็ต้องบอกว่าโอ้โห เป็นยอดที่เยอะแยะมากมายนะครับ ตอนนี้เนี่ยอย่างการเจริญเติบโตของ Celine เนาะ เคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ อย่างที่บอกว่า Celine เนี่ยมีการเจริญเติบโตแบบเขาเรียกว่าก้าวกระโดดนะครับ คือโตขึ้นหลายเปอร์เซ็นต์มากๆอ่ะ ไม่ใช่หลักสิบนะฮะ คือโตแบบโตแบบ to the moon ไปเลยอะไรแบบนี้นะฮะ ตั้งแต่ที่มีตาลิสเข้ามาร่วมงานด้วยนะฮะ แล้วช่วงหลังเนี่ยเรียกได้ว่าลิซ่าเนี่ย powerful ขึ้นมากๆในวงการของแฟชั่นเนาะ ทำให้การเติบโตเนี่ยมันโดดขึ้นมาอีกนะครับ แล้วอย่างล่าสุดนะครับ หลังจากจบงานนี้นะครับ การเจริญเติบโตของ Celine เนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่ามันต้องก้าวกระโดดขึ้นไปยิ่งกว่านั้นอีกครับ เพราะแน่นอนครับ มี สาม คนนี้ปรากฏตัวขึ้นมานะฮะ คือลิซ่านะครับ Vbts แล้วก็ อ่า โบกอมนะครับ เรียกได้ว่า สาม คนนี้เนี่ยทำให้ Celine เนี่ยแตกต่างกับสินค้า high brand แบรนด์อื่นๆไปเลยนะฮะ เพราะแน่นอนแหละครับว่า Celine เนี่ยทุ่มทุนนะฮะให้กับ สาม คนนี้เข้ามานะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าในแวดวงการบันเทิงนะตอนนี้เนี่ย สาม คนนี้ก็ดังแบบว่าทะลุโลกนะฮะ ดังแบบระดับโลกอยู่แล้วนะ แล้วพอมาบวกเข้ากับสินค้าด้านงานแฟชั่นอย่างเงี้ย โอ้โห มันยิ่งเป็นอะไรที่ Impact มากๆนะครับ ต้องบอกว่า high brand แบรนด์อื่นๆเนี่ยก็อาจจะคิดการตลาดได้ไม่ได้ดีเท่ากับ Celine นะฮะ อันนี้ต้องยอมรับเลยว่าการตลาดของ Celine นี่คือสุดยอดมากๆ เขามองเห็นว่าใครเป็นตัวท็อปอยู่ณตอนนี้ เขามองเห็นว่าถ้าจ้างใครมาทำงานแล้วมันจะให้ผลประกอบการที่ดีกับเม็ดเงินที่ลงไปนะฮะ เพราะฉะนั้นเลยเกิดภาพ สาม คนนี้รวมอยู่ในเฟรมนั่นแหละครับ ทำให้มีการพูดถึงนะครับ อย่าง อ่า โลก Twitter เนี่ย โลกออนไลน์เนี่ย มีการพูดถึงเยอะมากๆนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการโฆษณาฟรีๆไปในตัวเลยแหละ เพราะว่าผู้คนจำนวนมากเนี่ยพร้อมใจจะทำการแชร์ แล้วก็ทำให้มันเกิดไวรัลขึ้นมานะครับ อย่างเมื่อวานเนี่ยกระแสแรงมากๆ จนถึงวันนี้ก็ยังกระแสแรงอยู่ คือผู้คนยังคงพูดถึงเรื่องนี้กันอยู่นะครับ แล้วก็มีโมเมนต์ต่างๆเก็บตกเล็กๆน้อยๆเนี่ยเยอะมากจริงๆนะครับ ทำให้ Celine เนี่ยก็ยังถูกพูดถึงอยู่รัวๆแบบนี้นะฮะ ซึ่งแน่นอนครับ ถ้ามีการกล่าวถึง อ่า ทั้งสามคนนี้เนี่ย เขาก็จะพูดถึง Celine ด้วยนะครับ เพราะว่ามันคืออีเวนท์ที่ผ่านมาเนาะ ก็เลยเป็นอะไรที่แบบทำให้กระแสเนี่ยยังคงอยู่ต่อ แล้วก็ไปต่อเรื่อยๆนะฮะ เพราะงั้นอย่างที่บอกว่าการเติบโตของ Celine เนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงนะฮะ ต้องรอทางด้านแบบนักวิเคราะห์ธุรกิจการตลาดอะไรพวกนี้เนี่ย เดี๋ยวต้องมีคนออกมาพูดเรื่องคอนเทนต์นี้เพิ่มแน่นอน แล้วก็ น่าจะได้เห็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์ที่มันแบบว่าชัดเจนขึ้นกว่านี้นะฮะว่าแบรนด์เขาเนี่ยจะเติบโตขึ้นอีกกี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะขอพูดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่ใช่หลักสิบแน่ๆในการเติบโตของ Celine ในครั้งนี้เพราะว่านี่คือการเล่นใหญ่มากๆนะฮะเพราะงั้นบอกเลยว่ามันจะต้องเกิดการเจริญเติบโตแบบสุดๆไปเลยกับ Celine นะฮะอ่ะคลิปนี้อัปเดตกันประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ